หิวข้าวแล้วทำอะไรกินดีนะ วันนี้ ทำอะไรกินดีคะทุกคน สวัสดีนะคะ มีขนมจีนไปตลาดมานะคะ แล้วก็มะเขือ เดี๋ยววันนี้นะคะผมจะพาทุกคนมาทำแกงมะเขือ ไป ไปทำกันเลย เริ่มจากหั่นหมูก่อนนะคะ วันนี้ผมใช้เป็นเนื้อหมู ล้วนนะคะ สันใน ใครจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็จะทำเป็นชิ้นบางๆเล็กๆหน่อยนะคะทุกคน กันเนื้อเหนียว เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาหั่นมะเขือกันค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ป้องกันมะเขือดำค่ะ แล้วก็คนให้เกลือละลายก่อนจ้า วันนี้ใช้เป็นมะเขือเปราะนะจ๊ะ เราก็ ตัดออกเลย อุ๊ย แล้วก็หั่นเป็น สี่ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ อืม อันนี้ลูกแก่จัง ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แก่ก็ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ก็หั่นเป็นแฉลบดูเฉียงๆนะคะทุกคน ใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยโหระพานะคะ มีมากก็ใส่มาก มีเยอะก็ใส่เยอะได้เลยจ้า เด็ดเป็นใบๆนะคะทุกคน อย่าเด็ดแบบขี้เกียจเหมือนบุ๋มนะ รูดเอา <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงกันเลยนะคะ เริ่มจากใส่กะทิก่อนนะคะ อืม ลืมเขย่า แล้วก็จุดแก๊สค่ะ คนกะทิก่อน ผัดให้กะทิของเราแห้งไปเลยนะคะ แล้วเราค่อยเติมน้ำกะทิไปอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน เติมกะทิจ้า เดี๋ยวมาใส่เนื้อหมูกันเลยนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปเลยจ้า ผัดหมูให้สุกนะคะ เติมกะทิอีกหนึ่งรอบให้หมดไปเลยค่ะ ใช้กะทิเยอะมากนะคะวันนี้ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่านะคะ ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะเติมเพิ่มนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปอีกหนึ่งรอบค่ะ ตามด้วยมะเขือนะคะ บุ๋มนำไปล้างน้ำเกลือออกก่อนนะคะ กลัวมันเค็มทุกคน ใส่มะเขือลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปรุงกันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยรสดีค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ชึบ แล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวทำรสจืดไว้ก่อนนะคะ กลัวมันเค็มเนาะ แล้วค่อยชิมรสแล้วค่อยปรุงเพิ่มก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรารอมะเขือสุกค่ะ ตอนนี้มะเขือของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ บุ๋มก็จะใส่พริกค่ะ พริกแดง เพิ่มสีสันนะคะ จากนั้นค่ะก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลย ปิดแก๊สค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน อาหารมื้อนี้ของเรา นี่ น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ วันนี้จะทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ขนมจีนนะคะทุกคน มาลองทานกันเลยจ้า อู้ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะทุกคน นี่ อุ้ย <laughs> ต้องเป่าก่อนนะคะ อืม มาตามด้วยขนมจีน อู้ นี่แหละ ตามด้วยเส้นขนมจีนของเรา ผมต้องใส่มะเขือไปด้วย อืม เข้ากันมาก ทุกคน เข้ากันอิหลี อืม เยี่ยม